'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องนี้ค่ะ เราเจอกันในวันที่ 14 ตุลาคมนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราก็เห็นแสงแดดแล้วล่ะนะคะสำหรับที่จังหวัดนครราชสีมาบ้านแอดนะคะ แอดขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะ ที่ส่งมาถึงเราชาวโคราชค่ะ ฉงชิ่ง สาขา 2 นั่นเองนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ พื้นที่นั้นน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะสมาชิกกูซูท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ที่เพิ่งจะเข้ามาสู่ดินแดนกูซูนะคะ ก็เป็นดินแดนที่หาทางออกไม่เจอจริง ๆนะคะ มันเป็นเหมือนเขาวงกตค่ะ เอาจริงๆนะคะ ไล่ยังไงก็ไม่ไปค่ะ มันเป็นอะไรที่ชอบรักแล้วก็ผูกพันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ด้วยกันที่นี่ด้วยความสุขค่ะสำหรับเราชาว GuSu Land นะคะ แอดก็พยายามที่จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเมนของเรานะคะ รวมถึงศิลปินท่านอื่นๆนะคะ แอดก็จะทยอยนำมาเล่าให้ฟังนะคะ ในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูค่ะเรื่องราวของซีรีส์นางโจรนะคะ แอดก็มีชาร์ตที่ค้างเอาไว้ในรอบสัปดาห์ค่ะ แล้ววันนี้แอดเคลียร์ให้จบไปหมดเลยนะคะสำหรับชาร์ตในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องซีรีส์นางโจรค่ะ เราจะไปที่โต้อิน Star Topic List of the Week นะคะช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan นะคะอยู่ในอันดับที่ 1 ของชาร์ตค่ะ อันดับที่ 2 นั่นคือหวังอี้ป๋อนะคะ และอันดับที่ 3 ค่ะใช่สี่คุณค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ศิลปินทรงอิทธิพลของเว่ยป๋อนะคะในช่วงของวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของ Sina Entertainment Star Channel นะคะก็มีการรายงานชาร์ตออกมาด้วยนะคะ ขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan นะคะอยู่ในอันดับที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 2 คือหวังอี้ป๋อนะคะ และอันดับที่ 3 ค่ะหลิวเย่าเหวินนั่นเองนะคะ ดีใจกับทุกท่านบนชาร์ตด้วยค่ะ AI Man Top 20 Active Fan List of the Week ค่ะ สัปดาห์ที่ 41 นะคะ ขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan ด้วยค่ะ อยู่ในอันดับที่ 1 ค่ะ และอันดับที่ 2 คือหวังอี้ป๋อนั่นเองนะคะ ปิดท้ายกันที่ Star Power Sound Chart of the Week ค่ะ ขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan ด้วยนะคะ อยู่ในอันดับที่ 1 ค่ะ ขออัปเดตข่าวคราวของภาพยนตร์เรื่อง 7 Dynasty กันบ้างค่ะสำหรับที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเว็บเช่าต่างๆนะคะ อย่างเทสยาค่ะ อย่างราคูเทนนะคะ ล่าสุดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของราคูเทนค่ะ ก็มีการอัปเดตนะคะราคูเทนก็เหมือนกับ Amazon แห่งญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการรายงานค่ะอย่างที่เราเห็นในชาร์ตนะคะว่า7 Dynasty กระบี่เทพสังหารนั้นกำลังได้รับความนิยมค่ะและตอนนี้นะคะอยู่ในอันดับที่1นะคะของการเข้าไปดูเข้าไปชมและเช่าซื้อด้วยนะคะแอดลองกดอ่านคอมเมนต์ค่ะลอง translate ดูแบบอ่านไปแล้วก็ยิ้มตามนะคะอย่างคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า XiaoZhan นั้นน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยอะไรแบบนี้นะคะหลายๆคนก็ชอบเสื้อผ้าในเรื่องนี้ชอบคิวบูในเรื่องนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือภาพยนตร์ในสไตล์นี้ถูกใจคนญี่ปุ่นแน่นอนที่สุดนะคะเพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นเขาก็ชอบในแนวแปลงร่างอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพอภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปฉายค่ะก็ได้รับความนิยมทันทีเลยนะคะสำหรับ7 Dynasty กระบี่เทพสังหารนั่นเองค่ะก็ดีใจกับ XiaoZhan แล้วก็ทีมงานผู้กำกับเฉินเสี่ยวตงด้วยนะคะ
你会跨过静谧无声的洗墨江，离开群山环抱的旧桃源。你要记得，你的命运悬在刀尖上。
ก็เรียกว่าปูเสือรอกันตั้งแต่คัดตัวแสดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีรีส์จีนโบราณค่ะเรื่อง Legend of Fei นะคะหรือว่านางโจรค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกจริงๆนะคะของหลัวแห่งชาติสุดคูลนะคะอย่าง WangYibo ค่ะนี่ก็เป็นท่านหลานว่างจีของเรานะคะจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารที่สร้างกระแสกันไปทั่วโลกจริงๆนะคะมาประกบคู่กับนางเอกที่เรียกว่าหน้าตาแบ๊วจริงๆนะคะนี่ก็เป็นนางเอกนะคะเบอร์ต้นๆของวงการนักแสดงจีนนะคะอย่างจ้าวลี่อิงค่ะก็แค่ได้2แม่เหล็กต่างรุ่นนะคะมาปะทะฝีมือกันบนจอจอเดียวกันนะคะก็เรียกความสนใจได้แบบสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะคะได้รับการจับตามองมาตลอดเวลาค่ะตั้งแต่เริ่มการถ่ายทำเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้แฟนๆตกอยู่ในอาการที่แบบอยากจะดูกันมากๆเลยค่ะและในช่วงนั้นก็มีวิกฤตไวรัสโควิด -19 ด้วยนะคะก็มีการปิดพักกองกันด้วยนะคะเรียกว่ากว่าที่จะถ่ายทำเสร็จนะคะระยะเวลานั้น7 เดือนด้วยกันค่ะและตอนนี้เราก็ไปอุ่นเครื่องกันนะคะก่อนที่เราจะไปโดน WangYibo นะคะและก็จ้าวลี่อิงตกกันอีกหลายๆรอบนะคะไปดูเรื่องที่ควรรู้ก่อนที่จะได้ดู Legend of Fei นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็คงจะทราบกันไปแล้วนะคะแต่คนที่อาจจะไม่เคยทราบค่ะเราก็ไปดูนะคะ10 เรื่องที่เราควรจะต้องรู้ก่อนที่จะดูซีรีส์นางโจรด้วยกันค่ะวันนี้แอดขอขอบคุณข้อมูลค่ะจาก Manager online ด้วยนะคะสำหรับคอลัมน์ดีๆค่ะเกี่ยวกับซีรีส์จีนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะคือ Legend of Fei ค่ะหรือว่านางโจรนะคะก็เป็นซีรีส์ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของพีต้าค่ะ นักเขียนที่เคยฝากผลงานดังๆมาแล้วมากมายนะคะหนึ่งในนั้นที่ถูกหยิบมาสร้างเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนค่ะก็มีแนวกลิ่นอายออกวายนะคะจนสร้างปรากฏการณ์มาแล้วค่ะคือเรื่องการเดียนนั่นเองนะคะแต่สำหรับเรื่องนางโจรค่ะก็จะเป็นแนวโรแมนติกผจญภัยสไตล์ One Woman Show นั่นเองค่ะเนื้อหาของนางโจรนะคะเกิดขึ้นท่ามกลางฉากหลังในยุคบ้านเมืองระส่ำระสายค่ะขุนนางกบฏนั้นสังหารฮ่องเต้นะคะแล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นใหญ่ค่ะทำให้ทายาทของอดีตฮ่องเต้นั้นต้องหนีตายไปตั้งเมืองใหม่เป็นแคว้นใต้นะคะจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้จอมดาบแดนใต้ผู้โด่งดังผันตัวเองไปเป็นโจรปักหลักซ่องสุมคนนะคะจัดตั้งค่ายโจรย่อมๆค่ะบนหุบเขาที่ชื่อว่าซูซันนะคะ แล้วก็เรียกที่นั่นว่า 48 ค่ายโจรค่ะสถานที่แห่งนี้ก็อ้าแขนต้อนรับเหล่าจอมยุทธที่ไร้ที่พึ่งพิงนะคะตั้งแต่ราชนิกูลตกอับยันยาจกค่ะ และตั้งแต่ประมุขพรรคชื่อก้องยันขอทานนะคะโดยมีเงื่อนไขเดียวคือต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่นี่อย่างเคร่งครัดค่ะ โจเฟยนะคะซึ่งนำแสดงโดยจ้าวลี่อิงค่ะเป็นหลานสาวคนเดียวของจอมดาบผู้เติบโตมาในค่ายโดยไม่เคยก้าวออกไปจากที่นี่แม้แต่เพียงก้าวเดียวนะคะ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งค่ะก็มีชายหนุ่มลึกลับชื่อว่าเซี่ยวอินนะคะลักลอบเข้ามาในค่ายพร้อมกับคำสั่งจากเบื้องบนจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นค่ะโลกของโจเฟยนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากสาวน้อยที่ต้องก้าวไปเผชิญหน้ากับอันตรายในยุทธภพ พบเจอบุคคลในตำนานที่ไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริงรวมถึงการล่วงรู้ความลับเมื่อ 20 ปีก่อนที่ค่อยเปิดเผยออกมาค่ะ จ้าวลี่อิงนั้นรับบทโจเฟยนะคะเด็กสาวผู้เงียบขรึมผู้มีพรสวรรค์ในการใช้ดาบและมีทักษะยุทธเป็นเลิศค่ะแต่กลับไม่เคยออกไปเห็นโลกภายนอกค่ายเลยนะคะความหวังของเธอก็คือได้ออกไปสัมผัสชีวิตนอกค่ายแต่เมื่อความฝันเป็นจริงกลับต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์คาดไม่ถึงและต้องใช้ทุกทางเพื่อเอาชีวิตรอดนี่ก็ character ออกจะเหมือนตอนที่รับบทชูเฉียวจอมใจทรชนนะคะเป็นอะไรที่เท่มากจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนั้น WangYibo รับบทเซี่ยวอินชายหนุ่มผู้มีเบื้องหลังปริศนาที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาดเป็นคนสนุกสนานฉลาดทันคนรอบรู้เขาอาจจะไม่ได้มีฝีมือล้ำเลิศแต่ทีเด็ดของเขาก็คือพูดจายั่วยุศัตรูให้เสียสมาธิและเป็นที่ปรึกษาให้กับโจเฟยค่ะซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นการกลับมาครั้งแรกของจ้าวลี่อิงนะคะหลังจากหายหน้าไปจากวงการเพราะว่าไปทำหน้าที่คุณแม่ให้ลูกคนแรกนะคะ และเพราะว่าเป็นซีรีส์โบราณแนวผจญภัยค่ะจึงคาดหวังได้ว่าจะเห็นลีลา Action ของจ้าวลี่อิงอีกครั้งนะคะจากที่เคยพักคิวไปนานนะคะเพราะว่าประสบอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำเมื่อหลายปีมาแล้วค่ะในชีวิตของจ้าวลี่อิงนั้นอายุมากกว่าหวังอี้ป๋อ10 ปีนะคะแต่เพราะความหน้าเด็กสายแบ๊วที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะทำให้การประกบคู่ครั้งนี้นั้นก็ดูเป็นเคมีต่างวัยที่ลงตัวมากจริงๆนะคะนี่ก็ถือว่ากาลเวลานั้นทำอะไรจ้าวลี่อิงไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของจ้าวลี่อิงและก็ วูจินหยวนนะคะผู้กำกับจากชูเฉียวจอมใจทรชนค่ะซีรีส์ยอดฮิตที่เคยมาฉายที่ประเทศไทยนะคะจนทำให้คนนั้นคลั่งไปทั้งเมืองเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ระหว่างที่รอชูเฉียวจอมใจทรชนภาค 2 ค่ะก็ได้มีนางโจรเอามาให้เราได้ดูกันไปพลางๆก่อนนะคะ นี่ก็เชื่อว่าน่าจะมีสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของผู้กำกับคนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะเบื้องหลังทีมงานแล้วก็ทีมเขียนของเรื่องนี้ก็เป็นทีมงานเดียวกันกับบอสแซนมีนะคะซีรีส์ที่จ้าวลี่อิงนั้นเล่นเป็นนางเอกค่ะนี่ก็เล่นได้น่ารักน่าเอ็นดูนะหลายคนบอกว่าดูกี่รอบก็ไม่เบื่อนะคะ ระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจ้าวลี่อิงเคยโพสต์ภาพที่สร้างคำถามแล้วก็เสียงฮือฮาไปทั่วโลกนะคะ กับภาพภาพนี้ค่ะภาพแฮมเบอร์เกอร์2ชิ้นนะชิ้นแรกเครื่องแน่นโดยมีตัวหนังสือกำกับว่าบทประพันธ์ดั้งเดิม แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เครื่องเศร้าๆอีกชิ้นที่มีตัวหนังสือหนาๆว่าเรียบเรียงใหม่นะคะก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะต่างก็เดากันไปต่างๆนานาค่ะว่าเธอกำลังจะบอกใบ้อะไรหรือเปล่านะคะว่าเธอคิดอย่างไรกับการปรับเปลี่ยนบทมาเป็นซีรีส์นะคะ จากข่าวนี้จึงพอเดาได้ค่ะว่าเนื้อหาในซีรีส์จะมีหลายส่วนที่ไม่เหมือนกับบทประพันธ์เดิมพอสมควรนะคะ มีข่าวออกมาตั้งแต่แรกค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมี 50 ตอนนะคะแต่ว่าตอนนี้สรุปล่าสุดนะคะจบที่ 58 ตอนค่ะก็ดูกันไปยาวๆเลยนะคะและสิ่งสุดท้ายเลยค่ะคือสำหรับแฟนๆที่อดใจรอไม่ไหวนะคะก็จะสปอยตัวเองก่อนก็ได้ค่ะสำหรับนวนิยายเรื่องนางโจรนะคะโดยในไทยก็จะมีฉบับแปลภาษาไทยแล้วก็จำหน่ายแล้วโดยสำนักพิมพ์พลังพับลิชชิ่งค่ะก็มีทั้งหมด 6 เล่มด้วยกันนะคะแต่สำหรับซีรีส์ค่ะก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่เหมือนในนวนิยายกันอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องทำใจค่ะ เอาเป็นว่ารอติดตามกันนะคะสำหรับ Legend of Fei ค่ะนอกเหนือจากหวังอี้ป๋อนะคะจ้าวลี่อิงค่ะก็ยังมีศิลปินมีนักแสดงอีกหลายๆท่านนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะร่วมแสดงกันเยอะแยะมากมายล้วนแล้วแต่มากฝีมือนะคะแล้วก็ผ่านงานในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ๆกันมาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปค่ะแอดคงจะได้นำนะคะสำหรับนักแสดงในซีรีส์นางโจรค่ะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะบางคนก็คงจะได้ติดตามกันในหลายๆช่องนะที่มีการแนะนำตัวละครอยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับช่อง GuSu Land ของเราค่ะแอดก็ไม่พลาดแน่นอนที่สุดนะคะซีรีส์ใกล้ลงจอใกล้ฉายเมื่อไหร่ค่ะแนะนำตัวละครอย่างแน่นอนที่สุดนะว่าใครค่ะร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะรายการจากช่อง GuSu Land ของเราชาวกูซูนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้พื้นที่ที่น้ำท่วมนั้นน้ำลดโดยเร็วนะคะแล้วกลับมาเจอกันกับแอดได้ในคลิปต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ